นี่จำให้ดีนะ จำให้ดีว่าคนนะที่อยากรวยต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเอาคาถาไปนอนกอด แล้วคาถาไปวางไว้ คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ถ้าใครศึกษาไว้และปฏิบัติให้ถึงด้านจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นจะไม่มีความยากจนเข็ญใจซึ่งชื่อว่าความขัดข้องใดๆที่ปรากฏแต่ก็สามารถกำจัดปัดเป่าให้ได้โดยสิ้นเชิง คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ปรากฏตามประวัติว่ามาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้ คือไปถึงนครศรีธรรมราช ท่านไปเที่ยวปักใต้มาคราวนี้ท่านได้คาถาดีมาบทหนึ่ง ถ้าทำอย่างเพลาสามารถทำคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายสบาย ผู้คนใดปฏิบัติเพียงแค่เบาๆ คือสวดมนต์ในคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละสามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบ ทั้งหัวค่ำและเช้ามืด แล้วก็ใส่บาตรเป็นนิจ ก่อนที่ทำกิจอะไรก็ตาม ให้ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ก่อนหนึ่งครั้ง ท่านจะรับราชการก็ว่าคาถาก่อนหนึ่งครั้งจะค้าขายตอนเช้าก็ว่าคาถานี้หนึ่งจบ เวลาจะใส่บาตรในบูชาพระด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละกี่จบเวลาจะใส่บาตรให้จบขันข้าวโดยคาถานี้เท่าจำนวนที่สวดในเวลากลางคืนและตอนเช้า ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเราๆสามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติเรียกว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ วันนี้ถ้าบุคคลใดเจริญคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมาอุนโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัย นี่จำให้ดีนะ จำให้ดีว่าคนนะที่อยากรวยต้องทำอย่างนี้